ปลูกอะไรก็สวย ปลูกปลูกอะไรก็งาม เพราะว่าเรามีนะคะ เคล็ดลับดี มีเคล็ดลับในการปลูกนะคะ เพื่อนจ๋า นี่ โอ้โห นะคะ โอเคค่ะ เรามาเก็บกันเลยค่ะนะคะ วันนี้เก็บไปใส่ยำปลากระป๋องนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนจ๋า เอาไปเลยจ้า บัดเอากรรไกรมานะ เราจะ อ่า เด็ดเอาเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เก็บได้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องเกษตรรอบบ้านจ้า วันนี้พอลี่ก็จะพาเพื่อนๆนะจ้ามาเก็บพริกค่ะนี่นะคะจำได้ไหมคะต้นพริกต้นนี้นะคะต้นนี้เขาเคยป่วยมาก่อนนะคะ วันนั้นกับวันนี้นะคะ แตกต่างกันมากๆเลยจ้าฮะกิ่งแทบหักเลยจ้า ดูเลยค่ะเพื่อนๆจ้า เต็มต้นค่ะ ผลผลิตดีมากๆนะคะ ดูค่ะสมบูรณ์นะคะ ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่พริกที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ก็นะคะผลผลิตเต็มเลยจ้านะคะวันนี้ก็จะมาเก็บพริกนะคะ จะเอาไปใส่ยำปลากระป๋องนะจ๊ะ แล้วก็ส้มตำกันเนาะ โอเคค่ะ ก็พริกก็เป็นพริกที่ปลอดสารนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองนะคะ เราไม่ใส่พวกที่สารเคมีอะไรเนาะนะคะ เราก็มีเคล็ดลับของเรานะคะ ก็คือนะคะ แต่ก่อนพริกต้นนี้นะคะ เขาจะตายแล้วนะคะ พอได้เอาฮอร์โมนนะคะ นมสดมาใส่ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ใบก็เขียวนะคะ สวยจริงๆค่ะ ถ้าพริกเพื่อนๆนะคะ มีปัญหาเนาะ อ่า หรือว่าไม่จับต้นหรือว่าใบเหลืองนะคะ ก็นะคะ เอาฮอร์โมนนะคะ นมสดนี้นะคะ ไปใส่ได้เลยจ้านะคะ รับรองว่าพริกของเพื่อนๆนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจ้ะ แบบพริกของพอลลี่เลยจ้า ดูเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเก็บไปใส่ส้มตำกันนะคะ กิ่งแทบหักจริงๆนะคะเพื่อนจ้า ดูเลยจ้ะ อะไรจะขนาดนี้นะคะ ผลผลิตดีมากๆเลยจ้า ดีใจภูมิใจมากๆนะคะ นี่โห บ่คิดว่าเขาจะฟื้นได้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเขาแบบต้นเขาเหมือนเหี่ยวแล้วก็ใบเหลืองนะคะ เหมือนเขาจะตายแล้วนะคะ พอเอาสิ่งนี้ใส่ก็โอ้โหนะคะ เห็นทันตาเลยจ้า ดูค่ะเพื่อนจ๋า โอ้ นะคะ โอเคค่ะ เรามาเก็บกันเลยค่ะนะคะ วันนี้เก็บไปใส่ยำปลากระป๋องนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนจ๋า เอาไปเลยจ้า บ่ได้เอากรรไกรมานะ เราจะ อ่า เด็ดเอาเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เอาตัวที่มันสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่มันสุกแล้ว เก็บเลยจ้ะ อืม นี่ เก็บ เผ็ดได้ใจเลยนะคะ เพื่อนจ๋า เก็บได้เท่านี้นะคะ ก็เยอะพอสมควรจ้ะ ต้นเพราะว่ามีแค่ต้น ต้นเดียวนะคะ เพื่อนจ๋า ดูค่ะ แค่นี้ก็โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วจ้ะนะ เพราะว่าที่เหลือก็เหลือมันดิบๆอ่อนๆเนาะ ก็เราเลือกเอาที่เม็ดแก่ๆนะคะ ประมาณนี้จ้ะ เวลาใส่ส้มตำมารสชาติจะได้แบบจี๊ดจ๊าดไปเลยจ้า เราก็จะมาเก็บสะระแหน่ต่อนะคะ มาใส่ยำปลากระป๋องต่อนะคะ นี่นะคะ เด็ดแล้วค่ะ เด็ดยอดเลยจ้า นี่นะ นี่ก็ปลูกเองค่ะ เก็บเท่านี้พอค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยจ้าปลากระป๋องนะคะ วันนี้เราจะเอาพริกที่เราเก็บมา นี่เลยจ้า เอามาซอยนะคะ ซอยเป็นเว้นเล็กๆค่ะ บางๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า นี่นะคะ ใส่ไปเลยจ้า อันนี้ก็สะระแหน่ที่เก็บมา เราก็จะใส่ด้วยค่ะนะคะ เราจะเด็ดเอาแต่ใบนะคะ นี่เลยนะคะ นี่โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ช่องเกษตรรอบบ้านจ้า กิ่งแทบหักจริงๆนะคะเพื่อนจ๋า ดูเลยจ้ะ อะไรจะขนาดนี้นะคะ ผลผลิตดีมากๆเลยจ้า ดีใจภูมิใจมากๆนะคะ